ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky Barbershop นะครับผมวันนี้ช่างแจ็คกี้นำเสนอเปิดข้างรองทรงสูงนะครับผมไปมาดูกันเลยครับผมว่าช่างแจ็คกี้ทำงานยังไงนะครับผมนะครับในการสร้างกรอบทรงช่างแจ็คกี้ใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับในการสร้างกรอบทรงรอบศีรษะเลยนะครับเปิดข้างนะครับเก็บผมด้านบนไว้แล้วก็ไถขึ้นไปสูงๆเลยนะครับผมโดยใช้หวีดันผมด้านบนและเป็นตัวกำหนดกรอบทรงด้านบนไว้ด้วยนะครับผมไถขึ้นไปตรงๆด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะด้านบนเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับผมเมื่อถึงกรอบทรงที่เราต้องการเราก็เผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกไปเลยนะครับผมจับด้านบนเราจะไม่แนบหนังศีรษะนะครับผม ไถขึ้นไปเลยนะครับ สร้างกรอบทรงรองทรงสูงนะครับ หรือจะเป็น แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผม ไถขึ้นไปนะครับด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะด้านบนนะครับเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับมาถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับช่างแจ็คกี้ใช้หวีในการดันผมด้านบนเพื่อให้ขาดง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ใช้หวีเช่นเดียวกันนะครับในการเป็นตัวกำหนดกรอบทรงกรอบทรงผมด้วยนะครับ ฝั่งขวามือก็เช่นเดียวกันไถขึ้นไปตรงๆเลยนะครับผมด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะด้านบนเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับไถไปเลยนะครับ กับกรอบทรงรองทรงสูงนะครับเปิดข้างนะครับ ไถขึ้นไปนะครับ ใช้หวีดันช่วยนะครับในการทำให้ผมขาดง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่ช่างแจ็คกี้ใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับในการสร้างกรอบทรงแล้วนะครับช่างแจ็คกี้จะจะก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ในการที่จะไถตั้งแต่ตีนผมนะครับเบอร์นี้เลยนะครับผมไถตั้งแต่ตีนผมขึ้นไป ถึงกรอบทรงเบอร์สองนะครับครึ่งหนึ่งของกรอบทรงเบอร์สองนะครับถ้าจะขึ้นไปสูงเทียบเท่ากับเบอร์สองนะครับจะโดนแค่ปลายผมแผ่วๆนะครับจะไม่ลงน้ำหนักมากนะครับจะลงน้ำหนักในส่วนของตีนผมนะครับสำหรับฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ไถขึ้นไปนะครับ สะบัดข้อมือออกนะครับ ถ้าถึงกรอบทรงเบอร์สองนะครับจะโดนแค่แผ่วๆปลายๆนะครับผมจะไม่ลงน้ำหนักนะครับ สะบัดข้อมือตรงตีนผมนะครับผมเราจะไม่ขึ้นไปสูงนะครับถ้าขึ้นสูงเราก็จะ ด้านบนเราจะโดนแค่แผ่วๆปลายผมเท่านั้นนะครับเราจะเน้นในส่วนของ ด้านล่างตีนผมนะครับผม ไถไปนะครับผม สร้างการเชื่อมต่อกับเบอร์สองนะครับ ต้องขออภัยนะครับผมช่วงนี้ช่างจักกี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงช่องนะครับแต่ก่อนลงแบบรัวๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งจะลง สองสาม คลิปเลยนะครับผมแต่ช่วงหลังเนี่ยก็อย่างที่ช่างจักกี้บอกนะครับผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับผมเนื่องจากต้องปรับจูนในส่วนของร้านกระจกนะครับผมยังต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับก็ค่อยก็ยังไม่ค่อยมีเวลานะครับผมหลังจากที่ช่างจักกี้ใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ในการใช้เชื่อมต่อกับเบอร์สองแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งในการเก็บตีนผมนะครับให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับโดยจะเน้นตรงตีนผมนะครับผม ถ้าขึ้นไปถึงกรอบทรงด้านบนนะครับจะโดนแค่แผ่วๆปลายผมด้านบนเท่านั้นนะครับผมจะไม่ลงน้ำหนักมากในส่วนของอ่ากรอบทรงผมด้านบนนะครับจะเน้นในส่วนของตีนผมด้านล่างเท่านั้นนะครับผมให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมถ้าขึ้นจะเห็นว่าถ้าขึ้นไปถึงด้านบนก็จะเป็นแค่ปลายผมแผ่วๆด้านบนเท่านั้นนะครับผม โดยเบอร์หนึ่งจะใช้เก็บตรงตีนผมด้านล่างนะครับผมสร้างความนวลในส่วนของด้านล่างเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมทำให้รอบศีรษะเลยนะครับ หลังจากที่ช่างแจ็คกี้ใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับเชื่อมต่อแล้วช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับผมในการที่จะเก็บตีนผมด้านล่างนะครับเบอร์นี้เลยนะครับผมเก็บด้านล่างนะครับด้านล่างของตีนผมเลยนะครับผมลูกผมอ่อนผมลูกเล็กๆผมอ่อนๆนะครับผม แล้วก็ ทำให้ตีนผมจริงๆ ให้สั้นลงเกิดความนวลเชื่อมต่อกับเบอร์หนึ่งนะครับทำให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับโดยเฉพาะช่างใหม่นะครับผมเข้ามารับชมนะครับก็อยากจะบอกว่านะครับสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่ก็นำไปใช้นะครับสิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องนำไปใช้นะครับผมแล้วก็อ่านคอมเมนต์ประกอบด้วยนะครับผมเผื่อว่าอาจจะมีช่างใหญ่หรือช่างผู้มากประสบการณ์นะครับเข้ามาให้คำชี้แนะในส่วนของกรอบทรงผมในคลิปนั้นๆนะครับผมเราก็ชมคลิปไปด้วยนะครับอ่านคอมเมนต์ประกอบไปด้วยนะครับผมเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับผมส่วนช่างใหญ่นะครับช่างผู้มากประสบการณ์นะครับถ้าจะเข้ามาให้คำชี้แนะก็ยินดีรับฟังทุกๆท่านเลยนะครับผมแต่ถ้าจะเข้ามาติติงเพื่อไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับผมก็ไม่ต้องเข้ามานะครับผมแต่ถ้าจะทำให้เกิดประโยชน์ก็ใส่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับชี้แนะได้เลยนะครับติติงเพื่อเป็นประโยชน์ได้เลยนะครับผมช่างใหม่ กับช่างแจ็คกี้เองก็จะเก็บไปพิจารณานะครับนำไปใช้นะครับในคราวต่อๆไปนะครับผม หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นหวีใหญ่นะครับเกณฑ์การในการเก็บนวลด้านบนนะครับ สร้างความกลืน เชื่อมต่อกับความนวลด้านล่างนะครับผมที่ยาวที่ยังเป็นขอบชั้นดำอยู่ช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นหวีใหญ่นะครับผมในการเก็บขอบผมและสร้างความนวลกลืนผมด้านบนนะครับผม ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับผมยังเป็นก้อนดำด้านบนเราก็จะใช้หวีใหญ่ตักเอียงออกนะครับแล้วก็ปาดนะครับ หวีจะไม่แนบชิดหนังศีรษะนะครับผมซี่หวีด้านบนจะไม่แนบชิดหนังศีรษะนะครับผม ไถ นะครับยกขึ้นมาตักขึ้นมาแล้วก็ปาดตักเอียงปาดนะครับตักเอียงปาดยกขึ้นเป็นช่อช่อเป็นระดับไปนะครับผม ตักขึ้นมานะครับแล้วก็เอียงหวีออกแล้วก็ปาดนะครับผมที่ยาวเกินเพื่อนออกมานะครับตักเอียงตักเอียงปาดตักเอียงปาดตักเอียงปาดนะครับเป็นช่อๆขึ้นไปเป็นเลเวลเป็น step ขึ้นไปด้านบนนะครับผม การยกหวีนะครับผม หลังจากนั้นก็มาเก็บในส่วนของฝั่งขวานะครับผมขอบผมดำนะครับสร้างการเชื่อมต่อระหว่างนวลกับกลืนกลืนกับนวลนะครับ ขอบผมดำ ก็ ตักขึ้นมาแล้วก็เอียงหวีออกแล้วก็ปาดนะครับ ปัดเศษผมสักหน่อยนะครับผมเพื่อจะได้ให้เรา เห็นว่าอาจจะมีติตำหนิตรงไหนที่เรายังไม่ชัดเจนหลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นฝาตัวกันตัวเล็กนะครับผมในการที่จะกันขอบคมๆให้กับกรอบทรงผมนะครับเพื่อสร้างความงามความคมชัดขึ้นนะครับโดยช่างแจ็คกี้กันในส่วนของหน้าผากก่อนนะครับแล้วก็มากันตรงจรให้ขึ้นให้ขึ้นไปเชื่อมต่อในส่วนของด้านบนศีรษะนะครับแล้วก็จะกันในส่วนของด้านหน้าใบหูนะครับไปจนถึงด้านบนใบหูและไปจนถึงด้านหลังแล้วก็ตรงท้ายทอยนะครับผม ตัวกันตัวนี้ช่างแจ็คกี้ยังมีขายนะครับช่างท่านไหนสนใจก็ทักคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม รับปากเปิดปากรับคมเรียบร้อยนะครับผมรับประกันความคมกริบไม่กินเนื้อนะครับผม ในส่วนของด้านหลังช่างแจ็คกี้ก็จะกันด้านหลังใบหูฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็จะไปกันในส่วนของอ่าด้านหน้าผากฝั่งซ้ายนะครับให้มาเชื่อมต่อในส่วนของอ่าใบหูหน้าใบหูฝั่งขวานะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับผมก็จะมีเสียงรถหน่อยนะครับก็จะดังนิดนึงเสียงรบกวนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม มนด้านบนใบหูให้เป็นเส้นโค้งมนสวยนะครับแล้วก็มาดัน มาในส่วนของด้านหลังนะครับตรงหลังใบหูนะครับให้ไปเชื่อมต่อนะครับกับด้านหลังนะครับผมท้ายทอยนะครับผม หลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะปล่อยผมด้านบนลงมานะครับผมแล้วก็จะหวีเช็คเนาะว่า มีส่วนไหน ใส่สเปรย์พรมน้ำนะครับเพื่อจะเช็คผมด้านบนนะครับผมแล้วก็จะเก็บรายละเอียดต่อไปนะครับในส่วนของอความยาวด้านข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะให้เท่ากันนะครับผมช่างบางท่านนะครับลูกค้า ลูกค้าหวีเป๋มานะครับเป๋ซ้ายเป๋ขวาก็แล้วแต่นะครับผมเมื่อเราหวีแต่งให้ลูกค้าแบบนี้แล้วนะครับให้มันถูกตามสเต็ปเมื่อแต่เมื่อหวีกลับมานะครับผมจะไม่เท่ากันนะครับในส่วนของช่างแจ็คกี้ช่างแจ็คกี้จะหวีจะทำให้มัน อ่าเกิด ระดับที่เท่ากันทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะมาตัดในส่วนของด้านหน้านะครับผมลูกค้าบอกว่าอยากได้ครึ่งหน้าผากนะครับช่างแจ็คกี้แค่เล็มปลายออกนะครับผม หลังจากนั้นก็มาตัดผมด้านบนนะครับผม ความยาวนะครับตัดแค่ปลายนิดนึงนะครับผม ตัดแค่ตรงปลายนิดนึงนะครับ โดยทำโดยทำช่อแรกตรงกลางก่อนนะครับผมแล้วค่อย มาทำในส่วนของ ด้านข้างนะครับผมฝั่งซ้ายขวานะครับโดยทำช่อแรกตัดปลายผมในส่วนของตรงกลางก่อนนะครับผมแล้วก็มาทำมาไล่ในส่วนของฝั่งขวานะครับตัดผมที่ยาวเกินมานะครับให้ไปเชื่อมต่อกับตรงกลางนะครับผม หลังจากนั้นก็จะมาไล่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับปลายผมที่ยาวเกินมานะครับผม หวีเซ็ตนะครับ เช็คผมอีกทีนึงนะครับผม เป่าผมให้แห้งครับผมทรงเปิดข้างสำหรับช่างจักกี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้ามาดูกันครับว่าช่างจักกี้จะนำเสนอทรงผมทรงอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างจักกี้ฝากไว้เท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ